แดงระวัง
ต่อจากภาคแรกนะครับ <laughs> เมื่อกี้เมมเต็มมา <laughs> ได้ถ่ายใหม่เลย
เฮ้ย ดีว่ะช่วงนี้ ลิงมันขึ้นมาแต่แถวนั้น
อืมลิงมันอยู่แถวนู้นเต็มเลย
โล่งอกไปที
อืมแถวนี้วิวสวยมากเลยไปถ่ายดูดีกว่า
นึกว่าแต่ตัวเองจะต้องมาอันนู้น
แถวนี้วิวสวยดีนะ
ไปไหนอะมึง
ระวังลิงขโมยโทรศัพท์นี่แหละ
อีกลิงมาลิงมา
วิวคือดีมาก
เอาวิ่งลิงใจมา
ถ้าทุกคนมองไม่ชัดเดี๋ยว เอาลงภาพให้อีกที อืมปู่อยากไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ขออยู่ตรงไหนก็ได้ขอแค่ให้มันไม่มีลิงก็พอ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะกระชากหมวกกูไป
หมวกโทรศัพท์ยิ่งแล้วไปใหญ่
อันขโมยโทรศัพท์มันกูแหก บูมระเบิด
โอ้ยลม ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหม <laughs>
โอ้
เอาดอกไม้แน่ชุดนึงก็ได้จ้ะหลายน้ำกัน หนาวเลยได้หนีมันห่มเนี่ย
นี่ไปถ่ายตรงโน้นเปล่า
อือหือ
เอา
อีกไกลเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายรูป สามสิบบาท อ๋อไปถ่ายรูป
ทุกคนเคยเป็นเหมือนผมไหมบ่นบรรยากาศของประเทศไทยมันร้อน ตอนนี้เป็นไงบ้างครับทุกคน
ถ้าให้อาหารลิง